ได้แล้วเว้ย จากนั้นก็มีชาวบ้านมา รอไอ้เฮียตีนดักอยู่ไอ้สัส เทียม อ๋อ อะไรวะ มันเกิดขึ้นเร็วมาก ผมมองมันไม่ทัน ไปเถอะ อยู่นี่คงไม่ได้ประโยชน์อะไร อืม มึงเตรียมครีมมาแล้วใช่ไหม กูเตรียมปืนแล้ว แน่เฮียแบทแมนพังงาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ช่วย ไปก่อนเร็ว ขอเก็บของก่อน <coughs> มาแล้วสัตว์มาแล้ว เฮียชาวบ้านไล่ มีแต่เงินวะ ไม่มีกระสุนให้เชว่าเลยอะ ไม่ไหวแล้ว เชว่าโดนแน่ๆ เยสกระสุน ไม่ต้อง เก็บไม่ได้ ไม่อยากรีมูฟสวนป่าเว้ย มาเลยไอ้หนู นี่ก็คือเดลต้าทีมนะครับ ครับ ฮอมาช่วยแล้ว ระวังตอร์ปิโดของเขาด้วยนะครับ เอ้ย ไอ อาร์ พี จี ฮะ อาร์ พี จี หัวปีพังงาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาร์ พี จี ไอ้สัตว์ หลบก่อน โอ้โห ร้านพัง แม่งยิงไม่ดูคนเลยไงวะ โอ้ย โป๊ะเหรอโป๊ะเหรอโป๊ะเหรอไอ้สัตว์ โอ้โหยมึงยิงอะไรตรงนี้ไม่มีแล้ว จะเอาขึ้นทำไมเราเชื่อว่า ไปเสียเวลา ทีเต็มแล้วไม่ต้องเก็บหรอก ยิงมั่วเว้ยยิงมั่วไอ้เหี้ย พอรู้ว่าต้องรีมูฟ เฮ้ย มาข้างหลัง อยากถามว่ามันจะอยู่ทำไมเนี่ย ยังมาเถอะไป ขอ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 ลูกปืน อืม ได้มาแล้วไรเฟิล นะ ไป แต่ก็ไม่อยากละทิ้งมันเหมือนกัน
Give me an herb.
อยากกินเฮิร์บ เฮ้ยกระสุนไรเฟิลเย่ เดี๋ยวรีมูฟทิ้งไปเลย ฉีดไว้งั้นแหละ ไปครับ เลย ร้อนว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีบไอ้สัตว์ทีบ เฮ้ยเชี่ยโอ้ยเชว่าเชว่าเชว่าช่วยด้วยเออเยี่ยมสวย ช่วยช้ามาก ทันใจกูจริงๆ ข้างนอกน่าจะมีอะไรให้เก็บนะ มีไหมอืมขี้เกียจเก็บว่ะ เสียเวลาด้วย อย่างน้อยก็มีกระสุนให้เราเก็บ ไปเถอะ เราจะไปหา แมงยำเนื้อแดกกันอยู่ แต่แถวบ้านเรียกยำเนื้อดูด What the fuck you know โอ้ เดลต้าคงไม่ไหวอะ เจอแบทแมน โอ้เช็ด โอ้เช็ด ล่อนไปเลยเชื่อว่านั่นแหละคอยยิงสนับสนุน อ๋อ ลองทรมานมากอะ แม่งโดนอาเบะตุ๋ยสัตว์ อืม มันหน้าแม่ง ปุ้ง แม่งมา มาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะวะ มาเร็ว โอเค ตอนนี้ไรเฟิลเราก็พอแล้ว พุ่งเลย สัตว์มึงจะสวนกูเหรอ ไม่ได้แดงหรอกอีหนู ไรเฟิล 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 ลูกระเบิด ผิดหวังว่ะ ช่างแม่ง เฉือนสี่ทีพี่ขี้ไหล เฉือนไส้ในพี่อ้วกแตก What the fruit เอ้ย เอ้ย สวนไอ้เหี้ยเอ้ย สุดยอดว่ะ แม่ง แลกกัน แลกกัน ถือว่าเจ้า หมัดคิดอย่างทรงพลัง อยากให้คนไทยมีแบบนี้ <laughs> นึกว่าแม่งฟันกูได้เหี้ยไอ้ก็สยองเลย อะไรระเบิดเนี้ย เตรียมระเบิดไป มา เออผมต้องสนับสนุนยิงสนับสนุนนะครับ เชื่อว่าเขาบอกว่าต้องใช้กระสุนเยอะเหมือนกัน แต่ผมก็ต้องใช้อ่ะ ไปเถอะเชื่อว่าเตรียมร่อนนะ ไปเลยอีหนู วู้ เจาะ ทำอะไร ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเชื่อว่า ไปแล้วเชื่อว่าอดทนก่อน